ไปซื้อกับข้าวมา โอ้โห โดนเต็มๆเลย หน้าบ้านนี่แหละค่ะ หน้าบ้านตัวเองนี่ค่ะ รู้ทะเบียนรถไว้
จะตอบไปมันจะมายั่ง จะไปค่าทะเบียนคนอื่นเห็น
ทะเบียนรถมองไม่เห็นหรอก มันติดอยู่ มันไหล มันไหล
ตก
พอดีรอรถมันเนี่ย ฝนมันตกไหลลงมา ดีมันโดนคันเดียวมันไม่เป็นลูกหลงด้วยนนคันดำน่ะบ่โดนลูกหลง
ทะเบียนตัวเดียวกันนะนะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ทะเบียนทะเบียนตัวเดียวกัน แต่ว่าไม่โดนลูกหลง นี่
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
โดนแค่ คันเดียว